สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เจอผมนะครับ ช่างบอยร้อยวิเหมือนเดิมครับ อยู่ที่หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีนะครับผม ส่งงานรอบเย็นนะครับ รถลูกค้าอยู่ชลบุรีเหมือนกันครับผม สายซิ่ง ต้องติดตามดูนะครับผมสายซิ่งก็ กระแสตัวใหม่มาแรงแต่ก็บอกอยู่นะครับ ว่ายังไงตัวเก่าก็ยังเก๋าอยู่นะครับผม กันชนหน้าตัวนี้นะครับเป็นกันชนหน้าเต็มนะครับ เบ้า ดีแม็กนะครับผมเป็นกันชนแต่งนะครับผมกระจังก็กระจังแต่งนะครับ ครบเซตนะครับผม ด้านหน้าเป็นของเรานะครับ คันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเข้ามาทำเรื่อยๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูส่วนด้านข้างนะ ด้านข้างพี่เขายังไม่ได้แต่งอะไรมานะครับ ส่วนล้อก็ลงมาเต็มระบบนะครับผม ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันไป นี่ครับผมด้านหลังนะครับ พี่เขาเป็นของร้านอื่นนะพี่เขาไปใส่มานะครับผมแต่ว่าอนาคตนะครับผมยังไม่แน่นอนนะครับ ส่วนไฟท้ายก็เข้าเซ็ตเข้าอะไรดีนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านขวากันนะครับไปด้านในพี่เขานะครับทำ VP มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เจอพี่เขาก็ถามได้นะครับ ว่าเขาไปทำภายในมาจากที่ไหนนะครับ นี่ด้านหน้าครับผม มีทุกอย่างครับ ก็ถือว่าลงตัวเซตระบบนะครับผมขอบคุณครับดีนะครับผมอันนี้ก็คือเจ้าของรถนะครับ พี่รู้จักกับทางร้านเรามาจากช่องทางไหนครับ
ตามผมดูในเพจมาแล้วพอดีน้องรู้จักก็เลยให้น้องพามา
อ๋อโอเคครับผมพี่อันนี้พี่ก็อยู่ที่ชลบุรีเนาะ
ใช่ครับ
ชลบุรีอู่ก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับ นี่ครับก็หน้ารถเขานะครับ หน้ารถพี่เขาแต่งสายซิ่งนี่พลาดไม่ได้เลย ผมบอกเลยว่าลงตัวมากเซตนี้กันชนหน้าพี่ใส่ไปประมาณเท่าไหร่พี่
36,000ครับ
36,000นะครับยังไม่รวมกระจังหน้านี้นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับ เจอพี่เขาที่ไหนก็ทักทายได้นะครับ นี่นะพี่เขาเป็นหัวหน้าของโพดำชลบุรีนะครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ